สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น จังหวัดอุตรดิตถ์จัดฝึกอบรมวิชาชีพ ผู้กำกับลูกเสือ หลักสูตรวิชาชีพผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง
นายวีรชัยผู้เพียงใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่า สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.มีนโยบายเร่งด่วนในการทบทวนหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละกลุ่มเป้าหมายการเรียนการสอน มุ่งพัฒนากระบวนการคิดเป็น มีคุณธรรมนำความรู้ และปฏิบัติตามค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มีส่วนร่วมในการสร้างความสมานฉันท์ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความภาคภูมิใจในการเป็นคนไทย จึงจัดอบรมข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล และครูศูนย์การเรียนชุมชน เป็นการฝึกอบรม วิชาผู้กำกับลูกเสือ หลักสูตรวิชาผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้ชั้นสูง อาร์ เอ ที ซี รุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ได้มีความรู้ความชำนาญ มีทักษะในการถ่ายทอดให้กับนักเรียนนักศึกษาให้มีคุณภาพเสียสละและความสามัคคีเพื่ออยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยอีกว่าเน้นการเสริมสร้างให้สมาชิกได้ฝึกฝนปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะมีความสามัคคีช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหาร่วมกันปลุกความเป็นระเบียบวินัยรู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนณห้องประชุมเหล็กน้ำพีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งนายอมรศักดิ์ปิ่นทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งเปิดเผยว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นเร่งด่วนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานการส่งเสริมภูมิคุ้มกันทางสังคมและทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนให้มีความพร้อมที่จะเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านให้เป็นคนดีมีความสุขและปลอดภัยสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในการพัฒนาครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนเพื่อให้ครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาสามารถเข้าใจความหมายของทักษะชีวิตองค์ประกอบตัวชี้วัดพฤติกรรมทักษะชีวิตและมีแนวทางในการเสริมสร้างทักษะชีวิตเฉพาะปัญหาและบูรณาการในการเรียนรู้เข้าใจวิธีการเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนออกแบบแผนการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะชีวิตป้องกันปัญหายาเสพติดป้องกันและการปราบปรามการค้ามนุษย์ปัญหาความรุนแรงปัญหาท้องไม่พร้อมปัญหาติดเกมและสื่อออนไลน์พร้อมตระหนักถึงความสำคัญของการเสริมสร้างทักษะชีวิตเป็นภูมิคุ้มกันปัญหาให้กับผู้เรียนตามบทบาทหน้าที่ของครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษาโดยมีโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียน ด้านจังหวัดอุตรดิตถ์จัดฝึกซ้อมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบซาเรนเกมที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุตรดิตถ์จัดฝึกซ้อมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซาเรนเกม ณ จังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งชนิดกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เก้า ชนิดกีฬาประกอบด้วย กีตาร์ เปตอง แอโรบิกมวยไทย กอล์ฟ วูดบอล ร้องเพลงคาราโอเกะ หมากรุกไทย ลีลาศ และแบดมินตัน ซึ่งการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุนั้น เป็นการแข่งขันกีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นโดยไม่เน้นผลการแข่งขันนอกจากนี้กรมพละศึกษายังพร้อมผลักดันให้การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุก้าวหน้าทัดเทียมกับการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆในระดับชาติต่อไป
ครับ ก่อนอื่นต้องขอ นำเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะได้ กำหนด ยุทธศาสตร์ในเรื่องของกีฬาอยู่หก หกยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์แรกคือเกี่ยวกับในเรื่องของกีฬาขั้นพื้นฐานก็คือกีฬานักเรียนอายุไม่เกินสิบแปดปี นะยุทธศาสตร์ที่สองคือกีฬามวลชนซึ่งกีฬาผู้สูงอายุก็อยู่ในยุทธศาสตร์ที่สองคือกีฬามวลชนนะครับต่อไปก็กีฬาสู่ความเป็นเลิศกีฬาอาชีพวิทยาศาสตร์การกีฬาและการบริหารจัดการกีฬานะฮะซึ่งกรมพละได้เล็งเห็นว่า ผู้สูงอายุของเรานะฮะ อีกไม่กี่ปีก็จะเข้า ประเทศที่มี ผู้สูงอายุมากที่สุด นะครับก็เลย มีการส่งเสริมในการให้ผู้สูงอายุเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะ วัตถุประสงค์จริงๆคือต้องการให้มีความผู้สูงอายุมีความพร้อมทางกายจิตใจ จะได้ไม่เดินเข้าเดินออก โรงพยาบาลบ่อยๆต้องการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีจึงกำหนดจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาและนานาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยขึ้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราก็ได้คัดเลือก นักกีฬาของเราเป็นเป็นตัวแทนที่จะไปแข่ง ที่จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคมนะครับซึ่งมีเก้าชนิดกีฬาด้วยกันนะก็มีกอล์ฟ ฟุตบอล เปตอง เทนนิสหมากรุกไทย แอโรบิกแม่ไม้มวยไทย กรีฑา แล้ว แบดมินตัน ลีลาศนะครับเก้าชนิดกีฬานะตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้สูงอายุ หกสิบอัพขึ้นไป นะครับมาให้ความร่วมมือแล้วก็ เล่นกีฬากันอย่างทั่วถึงนะครับก็ได้รับความสนใจแล้วก็เห็นว่า กีฬาชนิดนี้ มันเป็นกีฬาซึ่งต้องการให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเราดีจะได้ไม่ต้องมาเสียค่า รักษาพยาบาลซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว นะครับซึ่ง ก็ วันนี้เราส่งเข้าร่วมแข่งขัน มหกรรมกีฬาและนานาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสเลนเกม นะฮะที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ร้อย กว่าชีวิตด้วยกันที่นักกีฬาที่จะไปนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็มีนักกีฬาหลายๆคนที่ไม่ได้ไปนะครับเอาไว้ปีหน้าที่จังหวัดอุดรแล้วก็มาซ้อมไม่ทิ้งนะครับเนื่องจากว่าก็มีข้อจำกัดหลายประการนะฮะเช่นงบประมาณ นะครับ อุตรดิตถ์เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จาก กรมพละ นะครับเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางตอนนี้เราคิดว่าร่าง ด้านร่างกายของเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราให้ไป ตามระเบียบ การเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยต้องไปเช็คสภาพร่างกายก่อน ให้หมอได้รับ ใบออกใบรับรองแพทย์ ว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงทางด้านร่างกายและจิตใจ เราถึงจะ สามารถ อนุมัติให้เดินทางไปร่วมแข่งขันได้ครับครับเมื่อครั้งที่แปดเราไปแข่งที่ภูเก็ต นะครับเราได้อันดับ เจ็ดของประเทศจากเจ็ดสิบหกจังหวัด ได้สี่เหรียญทอง จากกรีฑา เมื่อครั้งที่เก้าเจ้าพระยาเกมเราเป็นเจ้าภาพระดับประเทศนะครับ เอ่อ เรามีการคัดตัว เพื่อให้นักกีฬามีความพร้อม และเมื่อปีกายนี้เราได้ สี่เหรียญทองเหมือนกัน นะครับได้จากคาราโอเกะ ได้จากแบดมินตันและได้จากกีฬาสองเหรียญทองทั้งหมดเป็นสี่เหรียญทองก็ขึ้นมาเป็นอันดับหก ของประเทศ นะปีนี้นี่จาก ดูการฟิตซ้อม นะครับก็น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วครั้งที่เก้านะครับคาดว่าน่าจะได้เกินสี่เหรียญขึ้นไปครับ
พลังงานมีเพียงน้อยนิด โปรดจงคิดก่อนจะใช้ พลังงานอาจหมดเร็วไว มาร่วมใจอนุรักษ์พลังงาน ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าว ณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศชัยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง กกตขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
หกสิบห้า ล้านใจ เพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเบ่งบาน
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันนะครับ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกานะเจ้า
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน เจ็ดสิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ